เจน
ที่บ้านเราวันนี้ มีกระทะใหม่นะครับ
ปากออกมาข้างนอกแล้วปากออกมาข้างนอก
นี่แหละ
หม้อนี้ใส่น้ำไม่เยอะนะ
ว้าว
ไม่อร่อยให้เธอกิน
ตรงที่อร่อยเธอก
อยู่ตรงเขิาระวังร้อนนะคะ
น ตรงนี้นะ
โอ้โหยูนสั่งอะไรมากินเนี่ย
เธอเขาสั่งเพราะว่าเรากินด้วยกันไง
เอาเหรอ
เธอหิวมากใช่ไหมนี่ไง เขาให้เธอกินนะไม่ต้องห่วงนะว้าวอาหารของเราอยู่ตรงนี้1 2 3
เจน
ที่บ้านเราวันนี้ มีกระทะใหม่นะครับอันนี้เรียกว่าอะไรนะกระทะหมูกระทะเหรอ
หมูกระทะไทย
หมูกระทะใช่ไหมอันใหญ่ไหมครับทุกคน
ราคาเท่าไหร่นะ
ทั้งหมดประมาณ800ลดให้ 150มีเตาด้วย
มีเตาด้วย ใส่ถ่าน
เพราะว่าที่บ้านเราอ่ะแบบเตาถ่านอ่ะพังพอดีนะครับทุกคน
ใครทำพังล่ะ เธอนั่นแหละ
จริงๆผมก็เจอแบบหมูกระทะแบบนี้แบบหลายที่นะครับแมคโครหรือว่าแบบโรบินสันอะไรแต่ว่าแบบไม่
แต่เล็กไม่พอกิน
ก็เลยผมก็ว่าไม่อยากจะซื้อซื้อแล้วก็แบบกินแต่คนเดียวใช่ไหมสองคนแบบแย่งกันใช่ไหม
อืม
แต่อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนบางทีแบบมีงานใหญ่ใช่ไหมมีงานแบบงานจีนอ่ะก็ไม่มีหมวกก็ใส่หมวกอันนี้ไปก็ได้นะครับมันงานของคนจีนอ่ะได้หมดนะ เขาต้องจุดไฟก่อนใช่ไหม
ใช่จ้ะเดี๋ยวเขาเตรียมของให้นะคะ
ทุกคนเป็นยังไงบ้างครับที่เราคงวันนี้
ปิกนิกมากอ่ะ
ปิกนิก <laughs> เราว่านั่งอยู่ขวาใสใช่ไหมครับแล้วก็ตรงกลางมีเตาแล้วก็มี
อาหาร
วันนี้มีหมูหลายอย่างนะครับทุกคนมี
หมูมาก
หมูนุ่มหมูสามชั้นอะไรหมูหมักพริกไทยดำแล้วก็อันนี้อะไร
ตับกะ
ตับเหรอ
จ้ะ
ตับหมูแล้วก็ผักนะครับทุกคนแล้วก็มีอันนี้ด้วยอันนี้เราทำ
ใส่น้ำจิ้มเหรอคะ
ใช่ใส่น้ำจิ้มอ่ะ
โอ้โห
แล้วก็มีน้ำจิ้มแบบหลายแบบด้วยนะครับทุกคนอันนี้น้ำจิ้มชาบู
แจ่วไปไหนจ๊ะ
นี่อันนี้น้ำจิ้มเจลนะปกติผมทำเองใช่ไหมครับน้ำจิ้มเจล
ลองกินของคนอื่นบ้าง
ลองดูนะถ้าอร่อยอะเขาก็ไม่ทำนะ
เอาถ่านมาไว้ที่นี่ก่อนค่ะแล้วก็จุดเลยค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ ปากออกมาข้างนอกแล้วปากออกมาข้างนอก ใส่ให้ไฟมันเท่าเท่ากันนะคะเดี๋ยวกระทะร้อนไม่เท่ากันนะ
แล้วก็ว่าง
จริงๆวางกระทะได้นะคะเทสใส่น้ำแล้วก็รอบแรกเอาน้ำมาไม่ต้องกินน้ำเทไปก่อนค่ะ
จริงเหรอยังใส่น้ำไปเลย
โหดูดิวิวดีด้วยนะโอ้โห
ไหน
อากาศดีด้วยนะ
อากาศดีแต่ว่าวิวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ยังเที่ยงอยู่นะครับแต่ว่ารู้สึกแบบ
เธอว่าบ้านเขาวิวไม่ดีเหรอ
วิวดีแต่ว่ากลัวว่าฝนต้องไงที่รัก
ชูชาชูชาแล้วนะ
อุ้ย แป๊บเดียวชูชาแล้วนะ
เดี๋ยวต้มน้ำหน่อย
เดี๋ยวนะทุกคนอันนี้น้ำอะไรรู้ไหมครับ
รสดี
<laughs> น้ำใส่รสดีนะ ว้าวแป๊บเดียวไปซูซานะ
กระทะอันนี้จริงๆมันเหมาะกับหมูกระทะจริงๆนะมันร้อนเร็วอะ
กระทะนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับทุกคน
ที่เกาหลีมีไหมแบบเนี้ย
เขาเจออันนี้ประเทศไทยครั้งแรกอ่ะปกติกระทะเกาหลีอ่ะเป็นเบนไง
เหมือนที่เราเล่นเกมปิ้งปิ้งย่างอะนะ
เออ ใช่ใช่แต่จริงๆอ่ะกินหมูด้วยชาบูด้วยอันเนี้ยไม่ใช่สไตล์ของเกาหลีนะครับที่เกาหลีมีไหมอาจจะมีนะแต่ว่าผมก็ไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนน้ำทิ้งแล้วก็กินได้แล้วมั้ง
เอาเหรอ
เออ
หิวเหรอเอาออกแล้วเหรอ
ออกแป๊บนึง
มดเขาขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจนะ
ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเธอก็ใส่ให้แบบหมดไปเลยนะ
ลิงบ้านมัน
นี่แหละ
หม้อนี้ใส่น้ำไม่เยอะนะเวลาล้างอ่ะที่อื่นเขาจะไม่ต้องขัดนะเขาไอ้นี่เอาอ่ะ
เธออย่าเพิ่งห่วงเกี่ยวกับล้างอ่ะตอนกินนะกินให้อร่อยอร่อยก่อนถ้าห่วงล้างอ่ะแบบโอ้โหกินไม่อร่อยนะกินไม่ลงนะ
เอาเหรอ ทุกคนฟังพูดอย่างนี้ก็รู้ใช่ไหมว่าใครเป็นคนล้าง
เขาล้างให้นะจ้าวันนี้นะจ้า
ซูซ่าแล้วนะคะ
ว้าว รู้สึกเหมือนแบบเกมย่างหมูอ่ะ
ไว้ตรงเขาเยอะๆ
จริงๆอ่ะผมก็ไม่ชอบกินตับนะครับทุกคนแต่ว่าหมูกระทะแบบโอ้โหขัดไม่ได้ใช่ไหมครับหมูกระทะไทยอ่ะ แล้วก็เอาน้ำซุปใส่ผักให้หน่อยดิ
จ้ะใส่ผักที่น้ำซุปนะจ๊ะนี้ไม่อร่อยให้เธอกิน
ตรงที่อร่อยเธอก
อยู่ตรงเขิาอันนี้เห็ดไม่อร่อยของยูน
น อีกแยะ
ผักแข็งๆของยูน
อีกแยะ
อันนี้เป็นเรือแข็งๆของเธอ
อีกแยะ
ก้อนข้างล่างของยูนอันนี้ของเขา
เธอ
อันนี้แบ่งกันก็ได้อันนี้น้ำจิ้มชาบูนะจ๊ะ
ว้าว
อันนี้น้ำจิ้มปลาแจ่วนะจ๊ะ
เธอ อันนี้ขัดไม่ได้
อ๋อ ของเธอเหรอจ๊ะ
ใช่ เออนั่นแหละ
เธอไปกินหมูกระทะบ่อยนะ
เธอ ใช้เครื่องเยอะเกินไปปะ หมูกระทะติดอย่างนี้คือแบบเรื่องปกติเนาะ
อืม
เขากินอะไรก่อนนะกินตับก่อนไหม ตับสุกแล้วนะครับทุกคนตับใช่ไหมครับ
ระวังร้อนนะคะ
อย่างนี้นะ
เป็นไงบ้างคะน้ำพริก
ปกติผมไม่ชอบกินตับนะครับทุกคนแต่วันนี้ตับก็ยังอร่อยเลย เขาเอาหมูนะ
ลองสิเนี่ย
แต่อยู่ตรงนี้ข้างในไม่มีอันนี้หรือเปล่าเข้าครัว
เออ
ใช่ไหม อร่อย อร่อยมากนะครับทุกคนแต่ว่าผมชอบอันนี้มากกว่านี่นะ อันนี้ผมชอบเพราะอะไรรู้ไหมครับข้างในมีกระเทียมกับพริกสดเยอะ ว้าว ว้าวเธอย่างหมูให้หน่อยนะ
จ้ะ
เข้าไปตักน้ำแล้วก็เรียกแม่มาดีกว่า
อ่ะเธอ
กินด้วยกัน วันนี้ไม่ใช่สไตล์แบบเกาหลีนะครับวันนี้สไตล์แบบไทยนะไม่เอาอะไรมาหรอครับ
น้ำจิ้มหมูกระทะส่วนตัว
คง แล้วอันนี้ซื้อมาเท่าไหร่นะ3,200
320ยูนพูดอะไรต้องเอา100หาร
จริงๆ950แต่ว่าคุณป้ารู้จักแล้วไงก็เลยลดให้150
ร้านนั้นน่ะเหรอ
ใช่ครับแต่กระทะดีนะกระทะใหญ่นะบ้านเราอ่ะต้องเป็นอย่างนี้เลยเพราะว่าแบบคนที่นักกินจุอ่ะ
กินจุ
นักกินจุ
ไม่ได้กินจู
<laughs> วันนี้ตับก็ยังอร่อยนะ ปกติเขาไม่ชอบกินตับแต่วันนี้ตับอร่อยอ่ะน้ำจิ้มเธอไม่ใส่กระเทียมไม่ใส่อะไรเลยเหรอ
ยังค่ะไม่ปรุงค่ะ
เธอมีคนเขียนคอมเมนต์ว่าตอนเธอกินนะเหมือนกระรอกอ่ะก็เหมือนจริงๆ
หมูกระทะนี่ต้องกินตอนเย็นนะ ค่ำๆกินตอนเที่ยงไม่ค่อยมีนะ
อร่อยไหม อันนี้น้ำจิ้มของผมเหรอครับหรือว่าของแม่
ของยูน
อ๋อ
มันต้องอร่อยกว่าอยู่แล้วเพราะมันมีกระเทียมมีอะไร
แม่ติดใจแน่นอนอ่ะ
ปิ้งอย่างนี้กับปิ้งไฟฟ้าอะไรอร่อยกว่ากัน
อันนี้อร่อยกว่านะครับรู้สึก
เพราะว่าได้กลิ่นถ่านเนาะ
เออ ถ้าอุ่นอ่ะอุ่นเหมือนลิขสิทธิ์นะถ้าวันไหนเรากินอร่อยอย่าอุ่นมาหาถ้าวันไหนอุ่นไม่อยู่ใช่ไหมครับคือหมายความว่าไม่อร่อยนะ
อร่อยกว่า
ปกติต้องกินไอ้นี่เพชรดีกีโกสำหรับหมาแก่
เดี๋ยวอาหารของหมาแบบผมก็ขอให้ส้มกินด้วยนะ
เฮ้ย
ทุกคนผมมีอะไรจะแบบพูดเรื่องเกี่ยวกับตลกอันหนึ่งอ่ะมาเฟียของเกาหลีอ่ะกินอาหารหมานะเมื่อก่อนนะ
มาเฟียเหรอ
เออ
ทำไมอ่ะ
ทำให้แบบตัวใหญ่ไง
จริงเหรอ
จริงปกติมาเฟียแบบผมไปก็แบบไม่มีใครน่ากลัวใช่ไหมครับ
ไม่มีนี่เหรอเขาเรียกอะไรอ่ะ
อะไร โปรตีนเนาะ
เออ
มีแต่ว่าแบบมาเฟียแบบคนจรนะกินอาหารหมา <laughs> แต่ว่าเมื่อก่อนนะไม่ใช่ครั้งนี้นะเพราะว่าแบบ
อุดมโปรตีนครบด้วย
เออทำไมคนไทยกินหมูกระทะกลางคืนเหรอครับ
ไม่รู้
เลิกงานไง
อ๋อเรานั่งอยู่ตรง
พอเลิกงานใช่ไหมเจ้านายก็พาไปเลี้ยงไง
เหมือนปาร์ตี้ผ่อนคลายอ่ะ
ที่บ้านเราอ่ะมีกินหมูกระทะกลางคืนไม่ได้
เพราะว่า
ยุงกัดเยอะไม่ใช่ยุงหนึ่งตัวสองตัวมากันนะครับทุกคน
มาเป็นกองทัพ
โอ้โหตอนแรกเขาคิดว่าไม่เหมาะกับหมูกระทะแต่ว่าเห็นหน้าตาแล้วว่าเขา <laughs> อยากกินเหมือนกัน
เธอใส่อันนี้เลยเวลาเธอกินจริงจังเราเสื้อเธอโอ้โห
เสื้อเปื้อนเนาะ
เออ
โอ้โหชีสเยอะๆมาก
เอออ่ะเขาให้เธอ เกาหลีมีฤดูอะไรบ้างนะ
ซีซั่นเนาะ
อืม
ก็อากาศร้อนอากาศหนาวอะไรเงี้ย
ฝนมีไหม
มีแต่ส่วนมากอากาศร้อนอะฝนมา
พอร้อนปุ๊บฝนก็มาเลยเหรอ
ฤดูหนาวนี้ปีหนึ่ง
หนาวแค่3 เดือน
กี่เดือน 3 เดือน
ร้อนก็แค่3 เดือน
แต่หนาวก็หนาวจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่ไทยก็หนาวนะ3 วัน
ซื้อเสื้อหนักเสื้อกันหนาวมายังไม่ทันจะแกะป้ายออกเลยเลิกหนาวแล้ว
ทุกคนผมก็รู้แล้วนะครับหมูกระทะไทยกับหมูกระทะเกาหลีแบบต่างกันยังไงต่างกันที่กระทะด้วยใช่ไหมครับแล้วก็หมูกระทะไทยอยากกินแบบสองอย่างอะชาบูกับย่างด้วยแต่หมูย่างอะกินหมูย่างอย่างเดียวแต่ว่าหมูย่างเกาหลีมีกับแกล้มแบบน้ำซุปหลายอย่างใช่ไหมครับไม่ใช่หลายอย่างแบบเลือกได้แต่อันนี้แบบกินน้ำซุปอันนี้กับหมูว่าจบแล้วจะรู้ไหมวันนี้เขาก็กินตับเยอะที่สุดในชีวิตเขานะปกติผมไปร้านหมูกระทะไม่กินตับนะครับทุกคนหลายคนเขียนคอมเมนต์ว่าต้นยืนทำมารู้สึกแบบทำให้แบบเก่งอ่ะอร่อยแต่ว่าคลิปสุดท้ายอ่ะ
บอกให้ไปซื้อกิน
แต่ว่าหมูกระทะเนี้ยไม่ต้องนะครับทุกคนทำกินที่บ้านก็ได้จริงๆแต่ว่าแบบขี้เกียจล้างจานขี้เกียจขัดกระทะอย่างเนี้ยไปซื้อนะซื้อกินนะครับทุกคนไปกินที่ร้านอ่ะจริงๆข้าวเนี่ยยังไงยังไงก็กินด้วยกันอร่อยเนาะ
โยน จ้ะ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
หรือว่าเขากินกับเขาอ่ะ
<laughs> ไม่หรอก
เออ
ผมรู้สึกนะครับ วันไหนอ่ะแบบอาหารไม่ใช่สีมือของผมใช่ไหมส้มมีความสุขนะ วันไหนผมก็ทำเองแบบสีมือของผมมาเห็นหน้าส้มๆหน้าแบบเนี้ย ไม่อยากจะกิน
ไม่ค่อยอยากจะกิน
ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
เธอทำอร่อยเกินไง
โอ้โหจริงเหรอ
เขากลัวว่าต้องกินอีก
โอ้โห ทุกคน วันนี้ผมก็กินหมูกระทะสไตล์แบบไทยแล้วว่ารู้สึกมีความสุขมากนะครับจะกินอะไรอีกอ่ะ
ขนมไทยค่ะ
โอ้โหเห็นไหมครับทุกคนส้มบอกว่ากินหมูอิ่มแต่ว่านั่งกินขนมไทยอีก
<laughs>
จริงๆผมก็อยากจะทำกินหมูกระทะมานานแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าผมก็หาแบบกระทะใหญ่ไม่ได้แล้วก็แบบร้อนด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้บ้านเรามีกระทะใหญ่ด้วยแล้วก็แบบอากาศก็เริ่มจะโอเคอยู่ใช่ไหมครับเราว่ากินหมูกระทะบ่อยได้
ช่วงนี้กินอร่อยเพราะว่าไม่ร้อนมากแล้ว
ใช่ไหม
อืม
โอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับอยากให้ผมทำอะไรหรือว่ามีไอเดียใหม่เขียนคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กับกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับทุกคนเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีเจ้า
ตอนนี้ใครเก็บ
โปเองชุบโปเองชุบโปเองชุบบ๊ายบาย